สวัสดีครับ FilmniyomTV พบกับช่วงเมนูช่างภาพนะครับ วันนี้อยู่ที่ร้านฟิล์มนิยมนะครับ ก็ ตอนนี้ปรับเปลี่ยนจากร้านขายฟิล์มจากสตูดิโอถ่ายภาพเป็นร้านอาหารนะครับเริ่มต้นช่วงเช้าเราขายหมูปิ้งไก่ปิ้งนะครับแล้วก็มีข้าวเหนียวอ่าแล้วก็ช่วงกลางวันพี่บอยทำข้าวกะเพรานะครับมีกะเพราหมูสับกะเพราไก่กะเพราเนื้อเริ่มต้น ก็วันนี้นะครับ จะมาทำการเผากระทะก่อนนะครับ ก่อนที่จะทำเมนูให้ทุกคนได้ชมกัน ว่าแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูเทคนิคในการเผากระทะ ว่าจะทำยังไง ติดตามชมครับ ตอนนี้ก็อยู่กันที่ครัวหลังบ้านนะครับครัวหลังร้านนะครับวันนี้เราจะมา เผากระทะ นี่ครับ เป็นกระทะ ใหม่เพิ่งได้มานะครับ อันดับแรกต้องมา จุดแก๊สเผากันก่อน เพื่อให้สารที่เคลือบกระทะเนี่ยออกไปนะครับ อย่าลืมที่สำคัญต้องใส่นี่ด้วย หลังจากเผากระทะเรียบร้อยแล้วนะครับ เรากำลังเตรียมตัวทำกับข้าว วันนี้จะมาทำผัดกะเพราครับ นี่ครับหลังจากที่เราเผากระทะเรียบร้อยเป็นพิธีการนะครับ วันนี้ประเดิมเมนูแรกด้วยการผัดกะเพรา วันนะครับเมื่อกี้ดูของที่เตรียมไว้มีไอ้นี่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 นี่นี่นี่ เมนูง่ายๆไม่ต้องอธิบายยากนะครับ น้ำมันเรียบร้อย เดี๋ยวจะลง เอากระเทียมลงไป คั่วหอมๆก่อน จัดไปมา อันนี้พี่บอยตำกระเทียมกับพริกนะครับใส่เข้าไปหน่อยนึงแต่ว่าของเราเนี่ยจะเป็นสูตรพริกแห้งอ่าเป็นตัวชูโรงเลย เอากระเทียมลงมาเจียวหอมๆกัน แม่ มันผัดได้สะใจกว่าตอนตอนที่ทำด้วยเตาไฟฟ้านะครับเพราะว่าเรารู้อุณหภูมิเนี่ย ค่อนข้างเร็ว อ่า นะ ความสำคัญของตอนผัดเนี่ย ถ้าถ้าสังเกตว่าร้านอื่นเขาจะแบบรีบๆผัดเนาะของเราจะเจียวกระเทียมให้หอมก่อน เจียวกระเทียมให้หอมก่อนจากนั้นครับ เอาหมูลงเลยบึ้ม บึ้ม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  คั่วให้สุก ตามด้วยเบรกของเรา นี่ครับ พริกแห้ง โรยลงไป เพิ่มความเผ็ดร้อนให้กับผัดกะเพรา อันนี้คั่วเองตำเองนะพริกชุดนี้นะครับเอาพริกแห้งมาคั่วกระทะก่อน ให้เกิดความหอมแล้วก็ เอามาใช้ผัด ไฟกำลังดีกระทะผัดง่าย ครับ จากนั้นก็ปรุงรส อ่า โอเค มันจะว่าจะไม่ใส่น้ำแล้วจะคั่วแบบแห้งๆเลย สูตรพี่บอยใส่ใบมะกรูดลงไปผัดด้วย เพิ่มความหอมนะครับ นอกเหนือจากใบกะเพรา โอเค พระเอกของเราอยู่ตรงนี้ อืม โอเคผัดเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวไปขึ้นโต๊ะกัน โอเคครับเรียบร้อยแล้วครับเมนูข้าวกะเพราวันนี้เป็นกะเพราหมูสับนะครับนอกเหนือจากพี่บอยแล้วยังมีน้องๆมาช่วยกันกินด้วยอ่ะมามากินด้วยกันไป
เฮ้ยพี่ผมนั่งไหน
อ้าวนี่แหละนี่นี่นี่